ไปเนาะอ่ะวันนี้บอกบูธในงานไทยเที่ยวไทยไทยเที่ยวนอกกับจุ๋มมิรันตียังไงบ้างคะ
จะบอกว่าตอนนี้มีโปรดีๆนะคะสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวฮ่องกงค่ะฮ่องกงเซินเจิ้นสี่วันสองคืนเดินทางด้วยสายการบินฮ่องกงแอร์ไลน์อาหารห้ามื้อโรงแรมจัดเต็มนะคะแล้วก็พาไหว้พระแบบประกบตามแบบจมรต ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่วนใครที่บอกว่าพี่จุ๋มไปฮ่องกงทั้งทีเนี่ยอยากข้ามน้ำข้ามทะเลบินด้วยอิมิเรตนะคะนอนโรงแรมเบสเวสเทิร์นพลัสย่านจิมซาจุยนะคะที่สำคัญได้ข้ามน้ำข้ามทะเลไปวัดลับตรวจดวงชะตาจัดโปรให้ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใครอยากไปฮ่องกงหรือจะเป็นแบบเดินทางส่วนตัววันเดียวอะไรใดๆจัดการได้หมดเลยค่ะขอให้บอกว่าอยากไปที่ไหนพบเราได้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะคะโปรเด็ดๆโปรฉ่ำๆรอทุกท่านอยู่แน่นอนค่ะ
เห็นบอกว่าโปรเนี่ยในงาน ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กับมิรันตีทริปเนี่ยเหมือนคืนกำไรเหมือนคืนกำไรให้กับลูกค้าเลยใช่ไหมคะ
ลดตั้งแต่ห้าร้อยถึง สามพัน แล้วที่สำคัญแจ้งได้เลยว่าอยากไปไหนกี่คนยิ่งไปเยอะส่วนลดยิ่งเยอะ
อย่างนี้ทัวร์เราจะมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
พาไหว้แบบประกบของเราเน้นเลยค่ะพาไหว้แบบประกบจะต้องดูแลตั้งแต่การลงเครื่องเดินทางยังไงไปยังไงมีน้องคอยแนะนำแล้วก็กลับมาเมืองไทยพร้อมกันไม่ปล่อยให้คุณงงว่าเอ๊ะฉันต้องไหว้แบบไหนฉันต้องขอยังไงเดินไปแล้วจะยืนงงไหมไม่ต้องกลัวตั้งแต่จุดธูปตั้งแต่ทางเดินเข้ายังไงแนะนำทุกอย่างค่ะ
อย่างเมื่อวานวันแรกเลยยอดจองเป็นไงบ้างคะ
กลางๆหวังเสาร์อาทิตย์ทุกคนมาจองกันนะนั่งอยู่บูธไม่ได้ไปไหนรอทุกคนอยู่ค่ะมาเองรอบนี้จัดเต็มแน่นอน
สามารถมาเจอตัวจริงได้เลย
มาเจอตัวจริงได้ถึงแม้ช่องต่อต่อเราจะโดนแบนฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะตอนนี้น้ำตาจะไหล ฝากด้วย
ยังไงทำยังไงโดนแบนคะต่อต่อ
อยู่ดีๆก็โดนเองคือตอนแรกยังไลฟ์อยู่เลยค่ะแล้วพอปิดไลฟ์แล้วก็หายไปเลยสองช่องช่องล้านหนึ่งช่องสามแสนหายตอนนี้ก็ปั้นช่องใหม่ฝากติดตามช่องใหม่กันด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วช่องปลิวอย่างนี้มันส่งผลกับมิรันตีด้วยไหมคะ
แอบลุ้นอยู่เหมือนกันแต่วันนี้หลายๆคนที่เดินมาก็แบบนี่ไงเจอตัวจริงแล้วนั่งอยู่ตรงนี้มาจริงๆก็หวังแต่ว่าหลายๆคนช่วยกันแชร์ออกไปให้กลับมาติดตามช่องใหม่แล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้หนีไม่ได้หายไปไหนนะคะ
ปัจจุบันนี้การท่องเที่ยวหลาย ๆ คนค่อนข้างกลัวเรื่องของทัวร์แล้วเท อยากจะบอกอะไรกับคนที่ไปเที่ยวบ้าง
อืม จะบอกว่าตัวเราเองเรามีประสบการณ์อยู่เรื่องนึงเราเคยล้มมาก่อนเราเคยพลาดมาก่อนจากการท่องเที่ยวเรารู้ว่าหลายคนเกิดความกังวลฉะนั้นเตือนทุกท่านค่ะการก่อนที่เราจะจองทัวร์เนี่ยใบอนุญาตมีไหมการที่เรามาเปิดบูธได้นั่นหมายความว่าคุณมีใบอนุญาตถูกต้องนะคะเป็นความเชื่อถือได้หนึ่งอย่างสำหรับการที่ซื้อในบูธเนาะสองการที่โอนเงินค่าทัวร์ค่ะคุณจะต้องโอนเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นอันนี้คือเรื่องสำคัญเลยนะสามรบกวนยืนยันตัวตนเพราะเดี๋ยวนี้ใครหลายๆคนไม่ได้จดทะเบียนแต่ก็ขายด้วยตัวเองได้เป็นสิ่งที่คุณต้องระวัง แม้กระทั่งจดทะเบียนเองก็ยังโกงกันเองก็ยังมีฉะนั้นอยากให้ดูรีวิวว่าเดินทางจริงไหมออกเดินทางจริงหรือเปล่าไปยังไงที่สำคัญของจุ๋มอะค่ะจะมีเดินทางไปด้วยตั้งแต่ไทยกลับมาด้วยกันที่ไทยกรุ๊ปออกตั้งแต่สองคนสี่คนดูแลให้หมดไม่ต้องกังวลค่ะแล้วก็อยากเตือนทุกคนนะก่อนจะจ่ายโอนยังไงช่วยดูอ่านโปรแกรมให้ละเอียดนอนโรงแรมไกลจากตัวเมืองหรือเปล่าถึงแม้ราคาที่แตกต่างต้องดูด้วยว่าสายการบินไหน โรงแรมอะไร ไกลตัวเมืองไหมอาหารกี่มื้อ อิสระกี่วัน บางคนคือดูแค่ราคา แต่ไม่ได้ดูเลยว่าหูยนอนไกลมากเลยอะสายการบินเป็นยังไงอะไรใด ๆ ที่สำคัญเวลาเกิดปัญหาความรับผิดชอบเขาคืออะไร
อยากให้ฝากงานดีๆแบบนี้มีตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ใครสนใจสามารถดูรายละเอียดได้ที่ไหน
มีตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สิบ ยี่สิบสี่ สิงหานะคะ ใครที่สนใจมาที่บูธได้เลย เดินเข้าประตูฮหกมาค่ะ เดินตรงเข้ามาเลย เราอยู่ที่บูธรอรับทุกคน เป็น เจ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า แล้วก็ติดตามทางช่องทาง Facebook นะคะ เป็นจุ๋มมิรันตีทริป ถ้า TikTok ก็จะเป็นช่องจุ๋มมิรันตี หรือว่ามิรันตีฟลายก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฝากเอาไว้ให้ ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคครับ
โอเค
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูดิ
ขออนุญาต